คุยแล้วน้องว่าชีสได้ด้วย
วาชีตมาด้วย น่ารักอ่ะ
อืมแล้วก็
Congratulations เขียนบนนี้มาเลยเหรอ ได้น้องกิยูด้วยค่ะ คู่กับน้องทันจิโร่เมื่อกี้เลย
แก้วนะครับกล้วยเบรกแตก แล้วพอมีอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ต้องมีครูเพนส
ลูกอมครูเพนสี
ี
เราอยากจะเห็น
อะไรจ๊ะ
เราจะอ่านไหว
เอาดอกไม้ให้ก่อนมันคืออะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไร
แต่มันคืออะไร
มันคืออะไรเลก็มานะฮะ
ได้ลูกอมด้วยแล้วก็ สร้อย My Little Pony นี่ดึงออกมาแล้วก็ ให้พี่ตัว อา มาด้วย
อะไรป้าสนใจ
แต่ได้ไฟใช่พี่ แต่ได้ไฟใช่พี่
เวลลี่วินเซนต์
นี่ที่เขียนว่าจบสองห้าหกห้าร้อยแก้วสี่สี่เอ
วันนี้นะครับจะเป็นวันที่ ร้อยแก้วสามารถเดินไปโรงเรียนได้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าจะไม่มีโรงเรียนใกล้บ้านที่แบบเดินเดินเดินไปอย่างนี้แล้วแต่ที่เราเอารถมาวันนี้เพราะอะไรนะเพราะร้อยแก้วโทรมาบอกเมื่อกี้ว่า
เพราะว่า ถือของถือของกลับมาไม่ไหว
ป้า เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าของที่ร้อยแก้วได้มาจากน้องๆนะครับที่เขาอำลาอะไรอ่ะจะเยอะขนาดไหนไป
ขาย
โอ้เยอะนะ
คือหนูต้องเข้าห้องครัวไปฝากสองรอบ
เอา
ได้เยอะมาก
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะขนอันนี้ขึ้นไปข้างบนรถแล้วเรากลับไปบ้านกันแล้วเราก็
ขาย
ไม่ใช่ <laughs> เราก็จะเอาทั้งหมดอะมานั่งรีวิวให้เพื่อนๆฟังนะจะได้เป็นความทรงจำเผื่อน้องๆคนไหนจำได้ว่าใครให้อะไรหนูมาเนาะ
ต้องหาวิธีขนกลับบ้านก่อน
ได้งั้นเรามาขนของขึ้นรถกัน
ไป
ไป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะและแก้วอ่ะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนสดสดร้อนๆเลยค่ะทุกคนและแก้วก็เลยรีบมารีวิวของที่และแก้วได้จากงานปัจฉิมที่โรงเรียนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่และแก้วจะรีวิวก็คือตุ๊กตาหมีตัวนี้ ตัวนี้นะคะเปปเปอร์ฝากมาให้เลยแก้วค่ะแต่เปปเปอร์มาไม่ได้เพราะว่าเดินติดสอบ
คือเปเปอร์เคยเป็นเพื่อนเรียนอยู่ด้วย
อ้าว
ใช
กัน และเปเปอร์ย้ายโรงเรี่ยนไปแต่ก็ส่งตุ๊กตามาให้ด้วย
ใช่ค่ะอย่างที่สองนะคะคือเป็นพวกจดหมายจากน้องๆ อย่างแรกเลยนะคะของกีวียินดีด้วยนะคะพี่ไรแก้วจากกีวี
อ่า
อ้าวกีวีครับ
อย่างที่สองคิดถึงพี่ไรแก้วรักพี่ไรแก้วนะบ๊ายบายสอบให้ติดนะพี่ไรแก้วคิดถึงโชคชัยด้วยนะจากอิงฟ้า อี พี ทรี เอ เรียนเก่งๆแล้วก็มีตรงนี้ขอ ซี ซี เอส ขอให้มีเพื่อนเยอะๆสอบให้ผ่านม หนึ่งนะ
โอ้ข้างหลังยาวเลยครับ
ข้างหลังก็เป็นหนูรักพี่ไรแก้วคิดถึงพี่ไรแก้วมากๆสอบให้ติดสอบเข้ามหนึ่งให้ผ่านนะคิดถึงโรงเรียนโชคชัยด้วยขอให้มีเพื่อนเยอะๆเรียนเก่งๆจากนี้ใน อี พี ทรี เอ
อ้าวโอเคอ้าวแบบนี้ต่อครับ
อ๋อมาด้วยกันมาด้วยกัน
เอาจากข้างล่างก่อนขอให้พี่เรียนเก่งๆ ไม่ทำให้พ่อแม่ลำบาก
ทั้งคืนนะเนี่ยเร็วๆหน่อยต้องอ่านให้ไวอ่ะ
ขอให้ร้อยแก้วมีสับตะไคร้ถึงหนึ่งล้านซับ
โอเค
ไปอยู่ดีๆ ไม่ไปมีเรื่องกับใครขอให้มีความสุข
เอ้ยคนนี้ดีนะ
ขอให้พี่รวยๆ ช่วยพ่อแม่ ขอให้พี่ไปอยู่มหนึ่งสบายสบาย ขอให้มีแฟน
อ้าวมีแฟนด้วยอันนี้อันนี้อ้าว
<laughs> ยังมาไม่ต้องรีบมี
หล่อๆเท่ๆช่วยเหลือตลอด
โอเคหลังๆมีไหมอ้าวไม่มีครับอ้าวในคอมีของใครครับ
ในคอนะคะอย่างแรกเลย น้องเมลเบิร์นเล่นกีตาร์เก่งมาก
เฮ้ยอันนี้เป็นแบงค์ ยี่สิบรุ่นเก่านะนี่
อันนี้น้องๆที่เดินผ่านมาก็เอามาให้ค่ะส่วนอันนี้
ตระกูลลูกอมนะครับ
จากเตชิต
เตชิตนะครับ
เอามาให้
น้าถิงน้าถิงแม่เตชิตเอามาให้
มาถึง
อ่า
การ์ดโปเกมอนของน้องพัตเตอร์
น้องอะไรครับ น้องพัตเตอร์นะครับอ่าขอบคุณครับน้องพัตเตอร์เอ็มเราเหมือนเป็นดีเจแล้วอ่ะแล้วมีอะไรต่อมา
อี พีวันบี
อ่ะ
มีลูกอมอันนี้เล็กแก้วแกะออกมาจะจะกิน
เอ๊ะโทษทีมีแบงค์มีเหรียญสิบสองเหรียญอะไรนี่คือยังไง
มีเหรียญสิบสองเหรียญแล้วก็มีเหรียญห้าบาท
คือน้องให้เหรอ
ใช่ แล้วก็มีสร้อยข้อมือมีลูกอมอีกประมาณหลายเม็ดอยู่
แล้วก็อันนี้มีอะไรเนี่ย
อันนี้คือตอนที่เราไปบูมน้องมาบูมแล้วน้องก็มอบอันนี้ให้
อันนี้มันก็คือ โอ้
โอ้เข้าตา
สเปรย์แอลกอฮอล์เหรอ
ใช่
เฮ้ยดีอันนี้ดี
คืออันนี้ไรแก้วว่าไรแก้วชอบนะคะเพราะไรแก้วชอบทำอย่างลบหาย อันนี้แท่งยาวไรแก้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายเลย
ยัง อ้าวนี่ดอกไม้ของใคร
อันนี้ก็น่าจะเป็นของน้องๆแหละค่ะที่ไรแก้วเดินผ่านแล้วก็มาให้ อันนี้นะคะของพี่ร้อยแก้วหกทับสี่ขอให้พี่ร้อยแก้วสอบผ่านนะคะ หนูติดตามพี่ร้อยแก้วอยู่นะคะ
โอ้
หุย
น้องอะไรคะ
น้องหนูดีปสามทับสาม เอฟ ซี แท้ พี่ร้อยแก้วสอบเข้ามหนึ่งให้ได้นะเป็น เอฟ ซี ดูช่องพี่ร้อยทุกวันรักพี่ร้อยแก้วมากๆจากกีตาร์อันนี้ก็คือ
Okay.
พี่ร้อยแก้วนี่น้องวาดรูปให้ด้วย
อ่า
อ่ามา
อย่างต่อไปก็จะเป็นพวงกุญแจทันจิโร่อุ้ยมีกิฟต์ให้หนูด้วย
นี่ เสียบเขาให้
รักพี่ร้อยแก้วมากๆขอบคุณค่ะ ให้เรียนหนังสือเก่งๆสอบเข้าสอบได้คะแนนดีๆขอให้มีความสุขสาธุได้น้องกิยูด้วยค่ะคู่กับน้องทันจิโร่เมื่อกี้เลย อย่างต่อไปก็คือเฮ้ยอันนี้
อันนี้คืออะไร
เทียน
อันนี้เทียนเทียนหอมยาย่าให้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยาย่า
เทียนใช่ไหม อ่า ยาย่านะครับแล้วปู่ปู่มีไหม
ไม่ใช่
หอมจะได้กลิ่นไหมได้กลิ่น
อ๋อ
อุ้ยหอมมาก
กล้อง
อันนี้เป็นกล่องสุ่มค่ะทำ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 อะไรแก้วแกะแล้วสติกเกอร์ใครค่ะขอโทษด้วยนะคะอันนี้น้องเขาเขียนทักได้นะคะชื่ออะไร
อ่า
มีลายให้ด้วยนะครับ
อ่า
เบอร์ไลน์ทักเข้ามาคุยแก้เหงาได้ให้ครับเขินอ่ะเลิกหลัก
เออ
หลักๆแล้ว
อุ้ยอุ้ยน้องได้ให้แป้งโดมาด้วย
ก็ได้
แป้งโดแล้วมันมีแป้งอะไรอีกรู้ป่ะล่ะแก้วแป้งโดเรมีฟา
ได้กิ๊บใหม่ ฟาซอนลา
อ่าแป้งโดนี่จะเสียงต่ำ
เฮ้ยแล้วก็มีสติกเกอร์หลายๆแผ่นหุ้ยแล้วก็ชอบสติกเกอร์แบบนี้มากอันนี้นะคะจากหนุนนะคะให้ไรแก้วมา อันนี้นะน้องแฟนคลับก็ให้ไรแก้วมาน้องอ่ะเขาให้ไรแก้วเยอะมาก
อ้าวนี่
มาเป็นช่อเลยนี้ขอให้พี่สอบเข้ามหนึ่งได้ขอให้พี่ฉลาดมากๆ แล้วก็แล้วสเปรย์แอลกอฮอล์มาอีกอันหนึ่งค่ะ
มาอีกแล้วครับ อันนี้ ปลาเก๋า
ไออันนี้กระเป๋าตังค์ตัวเอง อันนี้ได้ช่อดอกไม้ก็ได้น้องเขาพับเก่งจังเลยอ่ะ
เราเห็นคุณค่าของของทุกชิ้น
โอ้โห
ได้ได้มาเป็นแบ็คพิงด้วย
อ๋อ
จากเบอร์รี่ห้าทับสองอ๋อเบอร์รี่
อ๋อน้องบริที่ตีวงโยใช่ไหม่
อ่า ใช อันนี้ได้อะไร อุ้ยว่าสวยจังเลย โอ้ยอันนี้น้องเบนนี่สี่ทับหนึ่ง ขอให้มีความสุขสอบเข้ามัธยมได้สำเร็จสู้ๆคือน้องวาดสวยกว่าร้อยแก้วอีกอะ เฮ้ยแล้วน้องวาดชีสได้ด้วย
วาดชีตมาด้วยน่ารักอ่ะแสดงว่าจริง
อืมแล้วติดตามจริงๆ
โอ้ขอบคุณนะคะที่วาดให้ร้อยแก้ว
อันนี้ต้องขอบคุณน้องๆแฟนคลับมากนะครับที่ทำให้เรามีลูกอมกินไประหว่างรีวิว
แล้วป๊าแอบแล้วป๊าแอบกินลูกอมอะไรก็ได้ยังไงอะ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย ขอให้สอบติดโรงเรียนที่หวังนะคะ ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะขอบคุณมากค่ะพี่น่ารักมาก ลูกอมแปะการ์ด
ขอให้
ขอให้สอบติดโรงเรียนที่หวังนะคะ และลูกอมชินจังด้วย
อันนี้ก็มานะครับผมไม้สูบต้วมไม่ใช่
คือ นี่คือคือมันมีฝาจุกคือน้องอ่ะหนูอยู่ในห้องอยู่ดีๆแล้วก็ว่าพี่พี่เอานี้ไปด้วยคือที่จริงมันมีลูกอมแต่น้องให้ลูกอมเพื่อนรุ่นพี่คนอื่นไปหมดแล้วเหลืออันนี้ให้เลยแก้วโมชิโมชิซะด้วย
อ่า โห ตุ๊กตาเยอะจังเลยเนี่ย
อันนี้น่ารักมากเลยนะคะเลยก็ขอบคุณมากเลย
นี่มีการ์ด
อันนี้ของเมลเบิร์นอีกแล้ว
อ๋อเมลเบิร์นให้ให้เงินให้ตุ๊กตาด้วย
Congratulation จบป หก แล้ว ยินดีด้วยนะเราคงไม่ได้เจอกันแล้ว เสียดายเพิ่งมารู้กันจากกันเมื่อไม่นานนี้ แต่เรามีไลน์กันแล้วเนาะ ว่างก็ทักมา บ้างก็ได้นะรักนะจุ๊บจุ๊บเมลเบิร์น
อ่าขอบคุณค่ะ
คือเลยก็เป็นโทรศัพท์และไลน์ก็หาไลน์น้องไม่เจอแต่แล้วแก้วพรุ่งนี้ค่อยไปขอใหม่
เออพรุ่งนี้
ส่วนอันนี้จากน้องอบอุ่น
มือคีย์บอร์ดของเรา
Congratulation เขียนบนนี้มาเลยเหรอ
ตอนนี้เราก็จะสบายแล้วครับเราจะไม่กลัวโควิดเพราะว่าน้องๆให้นี่มาเยอะมาก
เจลแอลกอฮอล์เยอะ
นี่นี่
อันนี้ของฝากจากสระแก้วนะครับกล้วยเบรกแตก
มาก
ให้พี่ร้อยแก้วจากน้องไอด้าขอให้ YouTube ของพี่ร้อยแก้วถึงหนึ่งล้าน sub บ่อยๆนะคะขอให้พี่ร้อยแก้วมีความสุขกับโรงเรียนใหม่นะคะจากห้อง อี พี โฟร์ เอ ขอบคุณค่ะ
อ่าอันนี้มีมงกุฎดอกส้มมาอีกแล้วนะครับอันนี้ป้าใส่ไว้ให้เองแล้วก็มีการ์ด
สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ
Okay.
ดอกไม้ ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
Okay.
ดอกไม้เฮ้ยดอกไม้จริงด้วยนี่ดอกจริงดอกจริง
ดอกไม้ ใช่เดี๋ยวเล็กก็จะไปพับลงในกระดาษ
ได้สมุดได้สมุด
สบายแล้วร้อยแก้วไม่ต้องซื้อลูกอมอีกนานเลย วันนี้มีตระกูลลูกอมมาเพียบ
โอ้นี่ congratulation
กินกันให้ฟันผุไปเลย
congratulation ครับ from from โลมา
อ่าขอบคุณโลมานะครับอุ้ยดอกไม้
อ้าวดอกไม้
อันนี้น้องอันนี้น้องเขาบอกว่าน้องทำเอง
ก็ใช่สีน่ารักมากเลย
อันนี้ครับขนม
อุ้ย
นี่นี่วาเลนไทน์หรือเปล่าทำไมได้มากกว่าวาเลนไทน์อีก
ครูเขาแจกขนมแล้วเขียนว่า Happy Valentine
อ๋อ
โอเคครับดินสอ
นี่ได้ ปากกาคุโรมิลบได้ด้วยไอ้ไม่รอดน่ากินมากเลยค่ะ โห
อันนี้ตุ๊กตามันหายไปทางไหนเนี่ย
ไม่ทางนี้
อ้าว อันนี้จำได้ไหมของใคร
อันนี้ของไนตี้ค่ะ น่ารักมากเลย Hey good day
ปลาเก๋าอีกแล้ว
ปลาเก๋า รูปหมีภู
ดอกไม้เหมือนกล่องสุ่มไงไม่รู้เลยหยิบออกมาเนี่ยอันนี้อะไรบ้างลูก
อุ้ยน้องให้นี้มาด้วยโดโซคอนเกรส
อ่ามีสติกเกอร์ แล้วก็มีจะเป็นขนมนะมีจดหมายแม่เห็นจดหมายโอ้สติกเกอร์น่ารักเชียว
โอ้โหสติกเกอร์เต็มเลย ขอให้พี่โชคดีนะรักพี่ติดต่อมาได้นะคะน้องก็ ให้ชื่อเฟซมา ไอ้แก้วว่าไรแก้วเนี่ยน่าจะซื้อลูกอมอีกประมาณห้าปีได้
กิน
คอนเกรสค่ะ จากน้องกี้
โอ้เยอะจริงๆอ่ะพี่หยิบไม่หมดแล้วนะ
ขอให้พี่ทุกคนสอบผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ from ชิชา
โอเคน้องชีช
น้องชีช
เอฟ ซี ไฟ
า
า
อ่ะขนม
ได้ขนมมาอีกแล้ว
อันนี้เอาไว้เสริมสวย อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเทียนแต่ว่าน้องเขาเอาเชือกไปไหนก็ไม่รู้
เอาเทียน อันนี้อะไรครับเนี่ย
พวงกุญแจ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ปีโป้อร่อยมากเลย แล้วก็ขออ่านจากคนนี้ก่อนนะอุ้ยสวัสดีค่ะหนูชื่อเอย่านะคะหนูขอให้พี่ร้อยแก้ว
โอ้ลูกอมเต็มไปหมด
มีความสุขแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะลายมืออาจจะไม่สวยนะคะปลอรักพี่ร้อยแก้ว งูของพี่ร้อยแก้วน่ารักมากเลยไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะลายมือจะไม่สวยน้องยังสวยกว่าพี่ค่ะ
อืม
น้องอะไรน้องอะไร
อ่า น้องอะไรครับ
น้องเอย่า
น้องเอย่าอ่านี่จุ๊บปะจุ๊บ
อ่า
โอ้โหแม่อันนี้ต้องแช่ตู้เย็นช็อกโกแลต
โอเค
อันนี้หัวใจมีขน
อุ้ยแม่แม่มีมีของจิ๋วด้วยนะเดี๋ยวก็จะบอกให้ น่ารักมากเลยอ่ะหมดยังวะยังไม่หมดยังเหลืออีกตั้งหลายถุง
เอานี่ไปครับ
อันนี้จากแม่อ่อยของเราเอง
<laughs> คุณครูอ่อย
อันนี้ครูครูน่าจะพาน้องช่วยกันทำนะ น่ารักมากเลย
อ๋ออันนี้เป็นน้องๆทำมาเองนะครับเป็นงานประดิษฐ์นะครับ
ขอให้มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงสอบผ่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ congratulation นะคะ
โอ้โหอันนี้ใหญ่ครับมัน
โอ้โหกระเป๋าอันใหญ่ใหญ่
โอ้โห
อันนี้นะคะหุ้ยน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยเลยก็จะไปใช้จริงนะ
อันนี้เป็นตระกูลขนมนะครับ
มีตระกูลทานขนมแล้วก็มีพี่ร้อยแก้ว ขอให้พี่ทำตามความฝันให้สำเร็จนะโชคดีค่ะเอ๊ะน้องไม่ได้ดูชื่อมาค่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะร้อยแก้วได้สมุดโน้ต
อุปกรณ์การเรียนครับ
ลิควิดขอบคุณมากค่ะตอนนี้ขาดแคลนอยู่
แล้วพอมีอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ต้องมีครูเพนส
ลูกอมครูเพนสี
ี
อันนี้เป็นรสเปรี้ยวด้วยนะรู้ใช่ไหมว่าร้อยแก้วไม่ชอบกินเผ็ด
อะไรอ่ะ เออ
และอันนี้ก็มีหมากฝรั่งนะครับ
ช็อกโกแลตทุกแฟชั่นจะทานต่อ
ฉันจะทานต่อ อันนี้ขนมโปรดของร้อยแก้วต้องมีติดตัวไว้นะครับ
ยูโรยูโรช็อกโกช็อกโกบอลไม่ใช่
อันนี้ก็มีการ์ดแล้วก็มีลูกอมนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆขอให้คนเอาดอกไม้มาให้เยอะๆขอบคุณมากค่ะ
เยอะครับเยอะครับขอบคุณครับ
โอ้ยแม่นี่เขาเปิดมาให้เป็นทีละอะไรนะ
รักนะ
รักพี่ร้อยแก้วแล้วก็เปิดต่อเอ๊ะหรือว่ามีแค่นี้
ติ๊กเราเราเหลือบไปเห็น
อะไรกัน
เราจะอ่านไหว
เอาดอกไม้ให้ก่อน อ้าวงานประดิษฐ์นะผม
อ่างานประดิษฐ์
เขียนว่าขอให้พี่มีความสุขสอบเข้ามาหนึ่งได้ขอให้คิดถึงโรงเรียนนี้ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตรงเนี้ยอยากบอกเลยนะครับว่าใครนะครับที่ซื้อของมาให้นะครับ เราก็ขอบคุณมาก ใครที่ตั้งใจประดิษฐ์ของมาให้ ตั้งใจเขียนการ์ดมาให้เนี่ย บอกเลยนะครับ อาจจะรีวิวได้ไม่ทั่วถึง เพราะถ้ากว่าจะทั่วถึงก็คงไม่ได้นอนคืนนี้ แต่สัญญาว่าร้อยแก้วจะ
กลับมาอ่านทุกคน
อ่านทุกคนนะครับ เราอ่านทุกคนจริงๆนะครับ หลอดพวกนี้เราก็จะเอาไปใช้ต่อ กินน้ำดูดน้ำเนี่ยเราเอาไปใช้ต่อนะครับ
น้องไม่ใช่แล้ว
หลังจากอ่านเสร็จ
อันนี้เป็นกล่องอย่างนี้เลยแม่
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ฝากแม่ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเราอ่านพร้อมกันเนาะ
ได้ได้
นะ
นี่นะ
Okay.
นี่นะคะ
คะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยอ่านพร้อมกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาดูในนี้ก่อน เราต้องอ่านพร้อมกันหมดจริงๆนะครับ ที่เห็นในเนี้ย
เจ๋งอ่ะ
นี่นี้ก่อน
อันนี้เป็นกล่องยังมี
คืออยากอ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆทยอยอ่าน
อันนี้จากน้อง iPod คือน้องอ่ะอยู่ อี พี โฟร์ บี แต่ว่าน้องเขาชอบมากินข้าวกับไรแก้วบ่อยๆ อยู่หน้าเสาธงด้วย
แฟ้มนะครับทันจิโร่ก็มา
ขอบคุณนะคะน้อง iPod ด้วยแล้วเราคิดถึงเมื่อกี้ข้างหน้าน้องเขียน
เนี่ยขอบคุณมากนะฮะแค่นี้น้ำใจเล็กๆน้อยๆอ่ะให้พี่อ่ะเราก็ขอบคุณจริงๆ
ใช่
น้องให้อะไรมาเนี่ย
ดอกบอกให้ว่าตอนเด็กป้าไม่เคยได้อย่างนี้เลยรู้ป่ะ
เพราะว่าไม่มีใครรักเลยใช่ป่ะ
มันคือ
ใช่เพราะไม่มีคนไม่ใช่มันคืออะไร
มันคืออะไร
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 มันแกะยังไง
ใช่ใช่ใช่
ขนมไหม
มันแกะยังไง
ไม่ใช่ขนม
กระจ
อ๋อ
ก
ขนมขนมกระดาษ
กระจก ขอบคุณมากครับร้อยแก้วเริ่มโตเป็นสาวแล้วคงได้ใช้กระจกบ้างนะครับผมเลก็มานะฮะ
เอาเก็บการ์ดดีๆการ์ดทุกอันต้องเก็บให้แม่ดีๆ
การต้องเก็บไว้
โอ้โห อันนี้เป็น
กล่องดินสอ กล่องดินสอน่ารักมาก
เปิดมาข้างในเป็น
เปิดขึ้นมา ดีดีมากเลย อุ้ยแม่มีสองชั้นด้วยนะ ชั้นแรก ชั้นที่สอง
เหมือนปิ่นโตเลย
ไป ไปชั้น
อ่าปิดไปครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่างต่อไปนี่ก็คือ My Melody แล้วก็เป็นกระเป๋าด้วย
กระเป๋า
อ่ะเอาดอกไม้ไปรวมกันครับอันนี้
ตอนนั้นน้องให้เล็กแก้วมาอยู่ดีๆ อุ้ยเจ็บซ้ำ
ข้างในนี้ยังมีการ์ดอีกหลายมากนะครับ
เดี๋ยวเล็กแก้วจะมาอ่านอีกคลิปหนึ่งไหม
ถ้าจะอ่านต้องอ่านอีกคลิปหนึ่งเลยแหละไม่งั้นไม่ไหวแน่
ช็อกโก ช็อกโกอุ้ยถามตอบเรื่องอดีต
เดี๋ยวการ์ดพวกนี้เราขออนุญาตข้ามไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาอ่านให้ฟังอีกทีนะ
คลิปหน้า
Okay.
คลิปหน้านะคลิปหน้านะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
การ์ดเอาไปคลิปหน้าอ้าวนี่ผ้าขน
หนู น่ารักมากเลย
แล้วเราก็ ของใครนะ
อันนี้จาก
วินเซนต์
วินเซนต์นะคะ เอ้ยเวลลี่
เวสลีย์นะครับ
เวลลี่วินเซนต์
นี่ที่เขียนว่าจบสองห้าหกห้าร้อยแก้วสี่สี่เอโชคชัยละ
โชคชัยสคูลนะครับอันนี้ย่อมาจากโชคชัยสคูล
ได้ลูกอมด้วยแล้วก็ มันหมุนยังไงนี่
เขาคงคิดถึงนะครับน้องน้องคิดถึงรักมากๆ
โอ้ยน่าจะเขียนชื่อมาบ้างนะสร้อยไม้ลิตเติ้ลโพนี่
อันนี้มีพวง
โอ้ยน่ารักจังเลย นี่เปิดไฟได้ด้วยนะอ้าวแต่ยังไม่ได้ใส่ใส่อ๋อ นี่ดึงออกมาแล้วก็ ดีใจกับความสำเร็จนะคะ ขอให้สอบได้ตั้งใจด้วยนะคะ คือมัน
เขาบอกว่าให้ตั้งใจสอบเข้ามหนึ่งให้ได้
ก็ไม่ไม่ดูดิมันคือมันเหมือนว่าน้องเขียนมาให้แต่มันจาง นี่จากอันดานะคะ ที่โรงเรียน แต่ว่าในกลุ่มเรียกว่าเจอันดา ให้สร้อยตัว อา มาด้วย
อะไรป้าสนใจอะไร
เสื้อ
อืม
โอ้เขียนเสื้อกันมาด้วย
ป้าอุตส่าห์ซักมาเป็นปี สุดท้ายแล้วแก้วไปทำแบบนี้กับป้าป้า
จิ้งจกแลบลิ้นคือ
ชื่อชื่อกลุ่ม
ชื่อกลุ่ม
ตำนานตลอดไป จิ้งจกแลบลิ้น เอมี่ โชคดีนะ
เดี๋ยวค่อยไปไม่ไม่ให้ดูเดี๋ยวเขาคลิปหน้า
เอาเจอคลิปหน้าจริงเหรอ
คลิปหน้าอ่านการ์ดพร้อมอ่านเสื้อ
โอเค
ขอบคุณมากๆนะคะของขวัญทุกทุกชิ้นนะคะทุกคน และก็ขอบขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้ของขวัญและก็มามีคุณค่าต่อและก็ทุกอย่างเลย
ป๊าป๊าก็ซึ้งใจเหมือนกันครับกับการที่ได้เจอน้องๆมาหกปีนะครับที่โชคชัย ก็
คือเลยก็อยู่มาสิบปีอะตั้งแต่อเตรียมอะอเตรียมอหนึ่งอสองอสาม
ใจหายเหมือนกัน สิบปี
ปหนึ่งปสอง
ปสามปสี่ปห้าป
ปสามปสี่ปห้าปหก
หก สิบปี
แล้วก็ขอให้ทุกคนรักไลค์แก้ตลอดไปนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดไลค์ ขอโทษขอโทษ
ไม่ได้
หนูหนูหนูลงมือแรงไป
ร้อยแก้วมันไม่เกี่ยวกับแรงไม่แรง
แต่ถ้าใครชอบคลิป แต่ถ้าใครชอบคลิป
อ่ะพูดต่อเลย
ไม่ฮะกลายเป็นที่ดูดซ่วมไปได้แล้ว
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดละครั้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
คิดถึงเพื่อนเลยแก้ว ร้องไห้ไหมวันนี้ที่โรงเรียนร้องไห้ไหม
ร้องร้องร้องไห้
ร้องไห้ไหม
ร้องไห้ตอนนี้น้องบอกว่าน้องบูมใส่อ่ะก่อนเขาเพื่อนแล้วก็กระทืบเท้าลงไปแรงๆตึง C H O K C H A I โชคชัยโชคชัยโชคโชคโชคชัยชัยชัยโชคชัยแล้วก็บูมลงไปแรงๆตึงแล้วก็ขึ้นมาเป็น กว่าจะรักเธอวันนี้อะไรสักอย่างนี่แหละแต่หนูร้องไม่เป็นอ่ะ
เพลงอะเหรอ
อ๋อเพลงเพลงกว่าจะรักใช่ไหม
แล้วตอนนั้นก็คือแบบ น้ำตา
น้ำตาไหลน้องๆร้องไห้ไหม
น้องไม่ร้อง
น้องไม่ร้องแต่เรา
ร้อง
พอน้องยังอยู่ต่อ
น้องร้องเพลงอย่างนี้คือหมายความว่าน้องเขาก็ไปซ้อมกันมา
ซึ่งอาเจนต้าก็ร้องเพลงนี้
อ๋อก็คือปห้ามาทำให้
อืม
ใช่
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน รูบี้และแก้วหาไม่เจอนะคะและแก้วว่าน่าจะอยู่ในรถเลยค่ะเดี๋ยวและแก้ว ถ้าเจอนะเดี๋ยวและแก้วจะเอามารีวิวให้ใหม่นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่และแก้วอาจจะหาไม่เจอ